สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานเข้าจีน่า เดอะเฟซหลังออกโรงป้องแฟนหนุ่มทอยปฐมพงศ์โดนเข้าใจผิดเป็นคนร้ายคดีดังจากกรณีนายธนภัทรชนกุลพิสารหรือทอยทอยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนักแสดงจากซีรีส์ดัง Why Are You the Series เพราะรักใช่เปล่าก่อเหตุแทงแฟนสาวพิมพ์ชัชรันเสียชีวิตคาบ้านพักประมาณ ยี่สิบ แผลต่อมาทางด้านนักร้องหนุ่มอย่าง thetoys กลับถูกชาวเน็ตเข้าใจผิดและถูกด่าแรงว่าเป็นคนร้ายในคดีดังกล่าวซึ่งต่อมาทางด้าน thetoys ก็ได้ออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นดราม่าโดยระบุว่าปั่นจักรยานยังล้มเลยกูจะไปแทงใครได้นอกจากนี้นักแสดงหนุ่มอย่างทอยปฐมพงศ์ก็ได้โดนชาวเน็ตเข้าใจผิดว่าเป็นคนร้ายและทักมาด่าเช่นกันซึ่งทางด้านเจ้าตัวก็ได้โพสต์เคลียร์ประเด็นเหมือนกันระบุว่าอาจจะมีหลายคนกำลังสับสนอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ผมนะครับคนละคนครับใจเย็นกินสเต็กยังใช้ช้อนส้อมเลยนะครับล่าสุดก็ได้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อนางแบบสาวจีน่า เดอะเฟซแฟนสาวของนักแสดงหนุ่มทอยปฐมพงศ์ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวเคลียร์ว่าแฟนหนุ่มไม่ใช่คนร้ายอย่างที่เข้าใจจริงๆโดยระบุว่าก็ว่าเพื่อนส่งข่าวนี้มาเยอะยังอยู่ดีนะคะพร้อมใส่อิโมจิหน้าหัวเราะงานนี้ทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาถล่มด่าและไม่เห็นด้วยโดยมองว่าไม่ใช่เวลามาเกาะกระแสหรือหิวแสงอีกอย่างไม่ใช่เวลาที่จะมาใส่อิโมจิหน้ายิ้มแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ